วิลเฟรด เอ็นดิดี้กองกลางตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้หวังทีมจะทำผลงานดีต่อเนื่องในเกมบุกเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก เอ็นดิดี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเลสเตอร์เก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซึ่งได้ดาวเตะไนจีเรีย ก็หวังว่าตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมจะสามารถรักษาฟอร์มเก่งเอาไว้แบบนี้ได้ ผมรู้สึกดีและยอดเยี่ยมมากๆมันดีเสมอที่ทีมเก็บสามแต้มได้ในนัดแรกของฤดูกาลเพราะมันสร้างความมั่นใจให้กับเราได้อย่างมาก ครึ่งหลังวูฟกดดันเราแต่เราก็เอาตัวรอดได้ดีและตอนนี้เรามองไปที่เกมต่อไปเราจะพยายามอย่างหนัก นอกจากนี้มิดฟิลด์ตัวตัดเกมคนเก่งยังเอ่ยปากชมเจมี่วาร์ดี้ที่ยิงประตูสุดสวยเข้าไปได้ในเกมดังกล่าวด้วย ผมยังไม่รู้ว่าวาร์ดี้ทำอย่างไรถึงไปโผล่ตรงนั้นได้ระหว่างเกมผมหันไปคุยกับเดเนียลอามาตีว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแต่ก็ต้องชมว่ามันเป็นลูกเปิดที่ยอดเยี่ยมของริคาโดด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้อดีตแข้งแห่งเก๊งยังพูดถึงเวสต์แฮมคู่แข่งทีมต่อไปด้วยว่า มันจะเป็นเกมที่ยากเราจะพยายามให้ดีที่สุดในทุกเกมแล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรแต่สัญญาว่าเราจะพยายามทำมันให้ออกมาให้ดีที่สุด เอ็นดิดี้กล่าวปิดท้าย สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ประกาศปล่อยคันย่าเลซาเบล่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ย้ายไปเล่นให้กับชูบิรีทาวน์ทีมในศึกลีกวันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล เลชาเบลล่าเด็กปั้นจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่มีพัฒนาการที่โดดเด่นจนเป็นตัวหลักของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนได้โอกาสประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในเกมที่เลสเตอร์ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้าศูนย์ ในถิ่น King Power Stadium เลซาเบลล่าจะย้ายไปพัฒนาฝีเท้ากับชูบิรีทาวน์ในศึกลีกวันโดยจะมีโอกาสลงสนามในเกมที่พบกับพลีมัธอาร์ไกลในวันเสาร์นี้ เคิร์สตี้เลเวลผู้รักษาประตูทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเผยถึงความพร้อมในการเตรียมทัพเพื่อสู้ศึก เอฟ เอ Women's Super League ฤดูกาลใหม่โดยเธอตั้งเป้าที่จะเก็บคลีนชีทให้ได้มากที่สุดหลังฤดูกาลที่แล้วเธอสามารถเก็บคลีนชีทได้มากถึงสิบนัด ฉันตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาซ้อมและเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ฉันกำลังอยู่ในช่วงของการซ้อมของตำแหน่งผู้รักษาประตูพวกเรากำลังสนุกกับการเร่งความฟิตเราต้องทำให้ดีขึ้นผู้รักษาประตูเวลาซ้อมเราก็ต้องวิ่งเยอะมากๆเช่นเดียวกับผู้เล่นในตำแหน่งอื่น มันมีอะไรมากมายที่เราจำเป็นจะต้องทำให้ครอบคลุมในการเตรียมตัวโดยเฉพาะกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะมันมีความแตกต่างกันอย่างมาก กับคู่ต่อสู้เราที่ต้องเจอในฤดูกาลนี้ ดังนั้นมันจึงต้องมีความพยายามที่จะไปให้ถึงจุดนั้นและทำให้ร่างกายของเรากลับมาฟิตอีกครั้ง ฉันเองก็สนุกกับช่วงปรีซีซั่นของเรา ฉันมีความสุขที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกันและฉันคิดว่าเรามีขุมกำลังที่ดี ฉันตั้งเป้าในการทำงานให้มีความสม่ำเสมอและคอยผลักดันตัวเองอยู่ตลอดและฉันเองก็ตั้งเป้าที่จะเก็บคลีนชีทในแต่ละเกมให้ได้มันคือสิ่งสำคัญของลีกในปีนี้ เพราะที่นี่มีแต่ทีมระดับท็อปมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมหลายคนและฉันต้องการที่จะไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกเขา เลเวลกล่าวทิ้งท้าย สองกูรูดังเมืองผู้ดี มาร์ค โรเรนสัน และไมเคิลโอเว่น ฟันธงเกมพรีเมียร์ลีก มองตามมุม คู่ลอนดอนดาร์บี้ระหว่างอาร์เซนอลพบเชลซี มาร์ค โรเรนสัน นักวิเคราะห์เกมคนดังของ บี บี ซี สื่ออังกฤษ ออกโรงแสดงทัศนะถึงศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง โดยเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเสมอกับเชลซี ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลจะพร้อมใจกันเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด ทัศนะของโรเรนสัน ลิเวอร์พูลจะชนะเบอร์สลีย์ สามศูนย์ แอสตันวิลล่าจะชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ คริสตัลพาเลซจะแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งประตูต่อสอง ลีดจะชนะเอเวอร์ตัน สองประตูต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะนอริชซิตี้ สามประตูต่อศูนย์ ไบรตันจะชนะวัตฟอร์ด สองหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันจะแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อสอง วูฟจะเสมอสเปอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลจะเสมอกับเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และเวสต์แฮมจะเสมอกับเลสเตอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทัศนะของโอเว่น ลิเวอร์พูลจะชนะเบอร์สลีย์ สองศูนย์ แอสตันวิลล่าจะชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง คริสตัลพาเลซจะแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ลีดจะแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อสอง แมนซิตี้จะชนะนอริช ห้าประตูต่อศูนย์ ไบรตันจะชนะวัตฟอร์ด สองประตูต่อศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันจะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสาม วูฟจะเสมอกับสเปอร์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลจะแพ้ให้กับเชลซี ศูนย์ประตูต่อสอง และเวสต์แฮมจะเสมอกับเลสเตอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง